ขยี้อนิเมะขอเสนอมหายุทธหยุดพิภพภาคที่ 7 ทะเลหลวนมั่วตอนที่ 323 คุณผู้พิทักษ์กลืนฟ้างั้นหรือตัวหลินตงพอได้ยินแบบนั้นเนี่ยตกใจมาก เขาถามขึ้นอย่างอยากรู้อยากเห็นมากเลย คืออะไรกันแน่ทำไมตาประทับเทวลิขิตกลืนกินในร่างของข้านั้นถึงมีปฏิกิริยากับวัตถุชิ้นนี้ได้ล่ะวัตถุชิ้นนี้ถูกสร้างมาจากตาประทับเทวลิขิตกลืนกินไงล่ะทีนี้เจ้ารู้หรือยังว่าทำไมมันถึงทำปฏิกิริยากันเมื่อเจอกัน อะไรนะเป็นไปได้ยังไง อาการหลินตงตอนนี้ตกใจมากแม้แต่ท่าทีเขาก็นิ่งไป พร้อมกับสูดอากาศทีหนึ่งเผยความตกตะลึงขณะมองซากสีดำแห้งกังนั้น สิ่งนี้สร้างมาจากตาประทับเทวลิขิตกลืนกินงั้นหรือ ตอนนี้ตัวเขาเองก็อดตำหนิตัวเองไม่ได้ที่เสียการควบคุม ตอนนี้เขาเป็นผู้ครอบครองตาประทับเทวลิขิตกลืนกิน แต่เหยียนกลับบอกว่าซากหุ่นที่อยู่เบื้องหน้าเขาสร้างมาจากตาประทับเทวลิขิตกลืนกิน เขาเองรู้สึกขายหน้ามากทั้งๆที่เป็นเจ้าของตาประทับเทวลิขิตกลืนกินแต่ไม่รู้ถึงสิ่งที่อยู่ตรงหน้า นอกเหนือจากนั้นเนี่ยถ้าประสาทสัมผัสข้าไม่ผิดพลาดเจ้าตัวนี้น่าจะเป็นหุ่นผู้พิทักษ์กลืนฟ้าที่ราชันกลืนกินชำระด้วยตนเองด้วยนะ ตอนนั้นราชันกลืนกินได้รวบรวมวัตถุเทพจำนวนมากในโลกนี้และประดิษฐ์หุ่นผู้พิทักษ์3ตัว2ตัวเสียหายหนักระหว่างสงครามครั้งนั้นตัวตรงหน้าคือตัวที่โชคดีรอดมาได้เจ้านี่โชคดีจริงๆที่หามันเจอราชันกลืนกินตัวหลินตงเนี่ยค่อยๆยิ้มขึ้นมาดวงตาเนี่ยเขาเรียกว่าแวววับเมื่อมองไปที่ซากหุ่นสีดำนั้น วัตถุชิ้นนี้ถูกชำระด้วยจอมยุทธขุมพลังสุดยอดในยุคโบราณด้วยตนเอง และในเมื่อตัวหลินตงครอบครองตาประทับเทวลิขิตกลืนกินอยู่แล้วเขาจึงรู้ว่ามันทรงพลังขนาดไหน แต่ตัวเขาตอนนี้ยังไม่มีความสามารถจะทำอย่างราชันกลืนกินได้โดยใช้ตาประทับเทวลิขิตกลืนกินปรับแต่งเพื่อสร้างคุณผู้พิทักษ์กลืนฟ้าเป็นของตนเอง ทรงพลังมากเลยหรือหลินตงถามอีกครั้ง ขอบอกว่าคุณผู้พิทักษ์กลืนฟ้าสามารถสู้กับระดับผู้บัญชาการยี่มัวได้ หากลองจัดอันดับตามอย่างที่พวกมนุษย์ชอบใช้กันล่ะ ก็น่าจะเหมือนกับจอมยุทธขุมพลังจวนหลุนนั่นแหละ ขุมพลังจวนหลุนเลยงั้นหรือนี่ ตอนนี้หลินตงเนี่ยหัวใจแทบจะกระดอนออกมาข้างนอก เขามองซากหุ่นสีดำนั้นอย่างเหลือเชื่อ เขาไม่อยากเชื่อจริงๆว่าสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้สามารถต่อสู้กับจอมยุทธขุมพลังจวนหลุนได้นี่นับว่าเท่ากับพลังของประมุขหยวนเหมิงทั้งสามเลยก็ว่าได้และนอกเหนือจากนี้คุณผู้พิทักษ์กลืนฟ้ายังมีคุณสมบัติบางอย่างของตาประทับเทวลิขิตกลืนกินอยู่ในนั้นด้วยเนื่องจากได้รับการปรับแต่งขึ้นมา คุณสมบัติที่ว่าก็คือพลังกลืนกิน สิ่งนี้ทำให้มีพลังป้องกันที่ไม่สามารถอธิบายได้ ย้อนกลับไปในอดีตราชันกลืนกินเคยถูกล้อมโจมตีด้วยยี่มัวระดับกษัตริย์5คน คุณผู้พิทักษ์กลืนฟ้าตัวเดียวสามารถต้านทานการโจมตีเต็มกำลังนั้นได้ก่อนที่จะเสียหาย นี่บอกได้ว่าแม้แต่จอมยุทธขุมพลังจวนหลุนยังไม่สามารถทำลายหุ่นผู้พิทักษ์กลืนฟ้าได้ตอนที่มีพลังสูงสุด ตอนนี้หลินตงทั้งยิ้มทั้งยินดีและตกใจไปพร้อมกันหุ่นผู้พิทักษ์กลืนฟ้านี้เหนือล้ำกว่าที่เขาคิด เจ้าหุ่นผู้พิทักษ์กลืนฟ้านี้ตอนนี้หลินตงกลืนน้ำลายเฮือกหนึ่ง เขาจะไม่ไร้เทียมทานถ้าได้ครอบครองหุ่นผู้พิทักษ์กลืนฟ้าหรอกหรือถ้าเป็นแบบนี้เรื่องของมารเฒ่ากระดูกก็ไม่ต้องพูดอีกต่อไปเฮ้ตื่นก่อนสิเจ้าคิดไปถึงไหนกันแม้ว่าหุ่นผู้พิทักษ์กลืนฟ้าจะรอดมาได้แต่ก็ได้รับความเสียหายหนักอย่างที่เห็นจะกลับคืนสู่ระดับสุดยอดนั้นยากมากเหยียนก็เอ่ยเตือนขึ้นมาตัวหลินตงเองก็ยิ้มเก้อไป ซ่อมแซมได้หรือเปล่านะ ได้สิสามารถซ่อมได้ตราบใดที่คนผู้นั้นมีตาประทับเทวลิขิตกลืนกิน แต่ถ้าจะซ่อมแซมด้วยขุมพลังตอนนี้ของเจ้าก็ไม่ใช่เรื่องง่ายในอดีตราชันกลืนกินยังสามารถปรับแต่งขุนผู้พิทักษ์กลืนฟ้าได้หลังจากควบคุมพลังของตาประทับเทวลิขิตกลืนกินได้อย่างสมบูรณ์แล้วเท่านั้นงั้นก็ไม่เป็นไรตราบใดที่ยังซ่อมได้ก็พอ สวรรค์ประทานหุ่นผู้พิทักษ์กลืนฟ้ามาให้เขาแท้ๆนี่เป็นโอกาสทองและเขาไม่ปล่อยให้หลุดมือแน่มิฉะนั้นคงไม่มีที่ไหนให้ไปแอบร้องไห้แน่แต่เจ้ามียาเฉียนหยวนพอจะเสนอราคาหุ่นผู้พิทักษ์กลืนฟ้าตัวนี้กับคนอื่นจริงหรือคำพูดธรรมดาของเหยียนกลับทำเอาตัวหลินตงเนี่ยแข็งทื่อไปชั่วครู่ อย่างมากข้าก็ใช้วิชาที่มีเพื่อประมูลเอาเงินมาใช้ข้าจะต้องได้หุ่นผู้พิทักษ์กลืนฟ้าไม่ว่าจะต้องจ่ายด้วยราคาแพงเท่าไหร่ก็ตาม ไม่ว่าอย่างไรของสิ่งนี้จะต้องเป็นของเขา และบนแท่นประมูลนั้น ขณะตัวหลินตงเนี่ยกำลังคุยอยู่ในใจ ทางตงหลิงนั้นใช้มือของนางชี้ไปที่ซากศพสีดำในโลงว่ากันว่าสิ่งนี้ขุดขึ้นมาจากใต้ทะเลลึกข้าไม่สามารถให้รายละเอียดได้ว่าคืออะไรแต่ข้าบอกทุกคนได้ว่าวัตถุนี้ไม่ธรรมดาเนื่องจากจอมยุทธขุมพลังสื่อเฉียนของสำนักวานิชลอยฟ้าลองพยายามโจมตีแต่กลับไม่สามารถทำอะไรมันได้โอ้น่าเหลือเชื่อ จังหวะนั้นเองความอึกทึกเนี่ยก็ปรากฏขึ้นมาจากคำพูดของถังตงหลิง สายตาคนจำนวนมากเนี่ยตกตะลึงเมื่อมองซากศพนั้นสิ่งนี้สามารถทนทานต่อการโจมตีเต็มกำลังของจอมยุทธขุมพลังสื่อเฉียนได้แม่นางถังนี่เป็นหุ่นเงาหรือเปล่าชายชุดดำที่นั่งอยู่ตรงหน้านั้นเอ่ยถามขึ้นมารอบกายเขามีแสงสีดำปกคลุมไปหมดทำให้เกิดเป็นภาพซ้อนไม่สามารถระบุได้ว่าเขาเป็นใครมาจากไหนนั่นคือเฉินยิ่งจากสำนักปีศาจมายานี่ดูเหมือนว่าเขาจะสนใจซากศพนั้นด้วยเสียงสนทนาดังขึ้นยามที่ชายชุดดำเอ่ยพูดและทำให้คนที่เหลือระบุตัวตนอีกฝ่ายได้ ตัวหลินตงก็ยิ้มวิชาสำนักปีศาจมายานับว่ามีชื่อไม่น้อยในทะเลหลวนมั่วพลังไม่ด้อยไปกว่าถ้ำทั้งสองของทะเลเทียนฟง อาจเป็นหุ่นเงาก็ได้แต่ว่านะ บางทีวัตถุนี้ต้องใช้วิธีควบคุมพิเศษไม่งั้นก็ใช้งานได้ยาก ใช้งานไม่ได้หรือคนจำนวนหนึ่งเนี่ยอึ้งจากประโยคนั้นจากนั้นก็หัวเราะจะมีประโยชน์อะไรการซื้อของที่ไม่สามารถควบคุมได้เป็นไปได้ไหมว่าสิ่งนี้จะถูกใช้เป็นแค่เกาะกำบังเท่านั้นเหยียนหุ่นเงานั้นเนี่ยควบคุมไม่ได้จริงหรือ ลินตงถามสำหรับคนอื่นก็ใช่นะนั่นเพราะพวกเขาไม่มีตาประทับเทวลิขิตไงล่ะมีเพียงผู้ครอบครองตาประทับเทวลิขิตกลืนกินเท่านั้นที่สามารถควบคุมมันได้ พูดให้ถูกก็คือมีแค่เจ้าคนเดียวเท่านั้นในโลกนี้ที่สามารถควบคุมหุ่นผู้พิทักษ์กลืนฟ้าได้ไง พอได้ยินแบบนี้เขาก็อดตื่นเต้นไม่ได้เฉินยิ่งจากสำนักปีศาจมายาขมวดคิ้วจากคำพูดถังตงหลิงเขามองซากศพสีดำนั้นและสัมผัสได้เลือนลางว่าของชิ้นนี้ไม่ธรรมดา ขอเริ่มประมูลราคาเริ่มต้นอยู่ที่ยาเฉียนหยวน5 ล้านเม็ด5 ล้านเลยหรือแพงไปหรือเปล่าเจ้าขุนเงาที่ควบคุมไม่ได้มีราคาสูงขนาดนี้ได้ยังไงกัน ใช่ใช่เสียงไม่พอใจเนี่ยดังมาจากรอบงานประมูลนั้นเมื่อราคาประมูลหลุดมาจากปากเขาไม่อยากเชื่อว่ามันราคาจะแพงแบบนี้ แต่คลื่นความไม่พอใจนี้ก็ส่งผลกระทบเล็กน้อย หลังจากมีเสียงไม่พอใจดังขึ้นเพียงชั่วเดียวหลังจากนั้นก็เงียบกริบ5,100,000จังหวะที่คนผู้นี้เนี่ยเอ่ยราคาออกมาเหมือนเขาเองเนี่ยจะมีความลังเลอยู่บ้าง คนมากกว่า10คนเริ่มเสนอราคาต่อแต่ราคายังคงอยู่ต่ำกว่า6 ล้าน 6,500,000เฉินยิ่งจากสำนักปีศาจมายาสู้ราคาพอเห็นคนเหล่านั้น ดูเหมือนว่าพวกเขาไม่ต้องการจะแข่งกับอีกฝ่าย7 ล้านลินตงพูดขึ้น เสียงของลินตงเนี่ยดังพร้อมกับสายตาจำนวนนับไม่ถ้วนมองไปแม้แต่ถังตงหลิงที่อยู่บนแท่นประมูลยังรู้สึกประหลาดใจดูเหมือนนางไม่เข้าใจว่าทำไมเขาคิดจะประมูลซากศพสีดำนี้ ยิ่งกว่านั้นนางยังรู้เกี่ยวกับตัวหลินตงเขาไม่มียาเฉียนหยวนมากขนาดนั้นจากกฎแล้วเขาไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมประมูลแต่นางก็ไม่ได้เอ่ยอะไรดูเหมือนตัวหลินตงจะรู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่7,500,000เฉินยิ่งนั้นเหลือบมองหลินตง8 ล้านหลินตงไม่สนใจ สีหน้าของเขาไม่เปลี่ยนไปเลยเมื่อเพิ่มราคาขึ้นเขาไม่มียาเฉียนหยวนมากพอจะจ่าย8 ล้านนี้คือการเททั้งถุงของเขาออกมาแล้วราคาเริ่มสูงริ้วจากเดิมแม้แต่เฉินยิ่งยังอ้ำอึ้งเป้าหมายเขาไม่ใช่ซากศพสีดำนิรนามราคาก็นับว่าสูงเกินไป เขาจึงส่ายหน้าและเลิกประมูล ตัวหลินตงถอนหายใจโล่งอกเมื่อเห็นแบบนั้นก่อนเขาจะผ่อนคลายลง9 ล้านสีหน้าหลินตงเปลี่ยนไปเขาเงยหน้าขึ้นก็เห็นเซี่ยเหยียนกำลังมองมาจากแถวหน้าเหมือนกำลังล้อเลียนเขา9 ล้านครั้งที่หนึ่งมีใครเสนอราคาสูงกว่านี้อีกไหม ทางตงหลิงเนี่ยถอนหายใจดูเหมือนว่าเซี่ยเหยียนจะตั้งใจก่อกวนหลินตงแต่นางเองก็จนใจกับเรื่องนี้ สิ่งที่นางทำได้คือดำเนินการประมูลต่อไป ดวงตาหลินตงเริ่มเปลี่ยนไปมือทั้งคู่กำแน่นความโกรธเริ่มปรากฏแล้ว หลินตงกำหมัดแน่นขึ้นเรื่อยๆ9 ล้านครั้งที่3ในจังหวะนั้นเสียงที่อ่อนนุ่มเนี่ยก็ดังขึ้นมาจากข้างของเขา10 ล้านทั่วทั้งลานประมูลตกอยู่ในความโกลาหล จากนั้นก็หันหน้าไปมองมู่หลิงซ่านที่กำลังยิ้มหวานอยู่ความโกลาหลในกระจายไปทั่วลานประมูลนั้นทุกคนอึ้งไปเมื่อมองดารุณีน้อย ดูเหมือนว่าพวกเขาเองก็คิดไม่ถึงว่าราคาที่ชวนตกตะลึงนี้จะมาจากปากของนางเจ้าตัวหลินตงเนี่ยอึ้งเมื่อมองมู่หลิงซานไม่คิดเลยว่านางจะเข้ามายุ่งด้วย ใครใช้ให้เจ้านั่นทำตัวน่ารังเกียจกันล่ะมู่หลิงซานเนี่ยพูดขึ้นบนแท่นประมูลทางตงหลิงอึ้งไปกับราคาที่มู่หลิงซานเสนอนางรีบดึงสติกลับมาก่อนมองหลินตง สาวน้อยเจ้าไม่สามารถเสนอราคาประมูลมั่วๆได้ที่นี่นะ ท่านกลัวว่าข้าไม่มีเงินหรือ ปากของมู่หลิงซ่านเนี่ยย่นขณะเอ่ยคำพูดไม่พอใจ ถังตงหลิงเองก็ส่ายหน้ามองหลินตงอย่างอับจนปัญญา ชายหนุ่มทำเพียงยิ้ม จากนั้นก็พยักหน้าแม้ว่ามู่หลิงซ่านจะอายุอย่างน้อยแต่นางคงไม่ทำอะไรเกินตัวยิ่งกว่านั้นราคา10 ล้านอาจเป็นราคาที่ชวนตกใจแต่นางมีภูมิหลังไม่ธรรมดาก็ไม่ยากที่นางจะควักเงินจำนวนมหาศาลออกมาหรอกถังตงหลิงเนี่ยไม่พูดอะไรต่อเมื่อมองหลินตงแล้ว10 ล้านครั้งที่หนึ่งสีหน้าขี้เล่นปรากฏบนใบหน้าของเซี่ยเหยียน แววตามืดมนและเยือกเย็นจ้องมองพวกหลินตง11 ล้าน ตัวหลินตงเริ่มไม่พอใจเจ้าบ้านี่วางแผนจะเกทับพวกเขาหรือไง15 ล้านมู่หลิงซานก็หงุดหงิดกับการยั่วยุของเซี่ยเหยียนนางกระโดดขึ้นยืนบนเก้าอี้พร้อมกับหางเปียที่แกว่งไปแกว่งมา นางตะโกนเสนอราคาก่อให้เกิดความวุ่นวายอีกครั้ง ใบหน้าเซี่ยเหยียนกระตุกราคามากกว่า10 ล้านนับว่ามหาศาลแต่สาวน้อยที่ไม่รู้ที่ไปที่มาคนนี้กลับเสนอราคาแบบไม่ลังเล16 ล้านเซี่ยเหยียนเนี่ยสูดหายใจครั้งหนึ่งดูท่าว่าเรื่องนี้ชักจะบานปลายกันแล้วทุกคนบอกได้เลยว่าเซี่ยเหยียนจงใจกลั่นแกล้งหลินตงซากประหลาดนี้มีราคาสูงริ้วขนาดนี้ได้อย่างไรกัน กลุ่มหลากหลายกลุ่มตรงลานประมูลด้านหน้าเนี่ยอึ้งไปเมื่อมองพวกเขาภาพตรงหน้าสร้างความสนใจอยู่บ้างพวกเขาอยากรู้แล้วว่าการแข่งขันนี้จะเป็นอย่างไรต่อ มู่หลิงซานยกขาข้างหนึ่งขึ้นดวงตาของนางก็มองเซี่ยเหยียนสีหน้าฉายความรังเกียจจากนั้นนางก็ยื่นนิ้วสองนิ้วพร้อมกับพูดว่า20 ล้าน เสียงฮือฮาเนี่ยความตกตะลึงดังขึ้นดวงตามากมายเบิกกว้างยามมองดารุณีน้อยที่กำลังเนี่ยยืนกอดอกอยู่นั้นพวกเขาสัมผัสได้ถึงรังสีหน้าเกรงขามสาวน้อยคนนี้จะไม่โหดไปไหนหรือ ยาเฉียนหยวน20 ล้านเม็ดนางคิดว่ากำลังหว่านเม็ดถั่วทิ้งหรือไง สีหน้าเซี่ยเหยียนเนี่ยแข็งค้างไปเนื่องจากราคาทะลุเพดานไปถึง20 ล้านเหงื่อก็ผุดบนใบหน้าของเขา เขาไม่คิดเลยว่าการแกล้งหลินตงจะทำให้เขาต้องเผชิญกับความยุ่งยาก นายน้อย ชายชราชุดดำข้างๆเซี่ยเหยียนร้องเตือนขึ้นพวกเขายังต้องเสนอราคาเพื่อของชิ้นสุดท้ายการเสี่ยงโชคเพื่อชนะคนอื่นมันไม่ใช่เรื่องฉลาดเพิ่มอีกสิเพิ่มอีกทำไมเจ้าไม่เสนอราคาอีกล่ะ มูหลิงซ่านตอนนี้เนี่ยเพียงแค่ทำการนะครับเท้าเอวเท่านั้น พอเห็นสีหน้าน่ารังเกียจของเซี่ยเหยียนพร้อมกับเอ่ยยั่วยุด้วยรูปลักษณ์ที่ดูน่ารักของนางบวกกับเสียงใสนั้นทำให้ทุกคนในงานประมูลนี้อดหัวเราะไม่ได้ขณะสีหน้าเซี่ยเหยียนน่าเกลียดขึ้นเรื่อยๆเจ้า ความโกรธเริ่มปรากฏในดวงตาเซี่ยเหยียนนั้นการถูกสาวน้อยปั่นหัวต่อหน้าสาธารณกำนันเนี่ย ทำให้เขานั้นฉุนเฉียวมากนายน้อยอดทนไว้อย่าวู่วามชายชราชุดดำเนี่ยรีบดึงเซี่ยเหยียน เซี่ยเหยียนเองก็ตัวสั่นแต่เขาเป็นคนควบคุมตัวเองได้ในที่สุดก็สูดหายใจและข่มความโกรธจากนั้นก็นั่งลง ท่าทางดูน่าสงสารเลยทีเดียวมู่หลิงซ่านมองเซี่ยเหยียนที่นั่งลงไปนั้น จากนั้นก็หันหน้ามายิ้มให้กับหลินตงที่กำลังยิ้มอย่างจนปัญญา หลังจากที่นางสามารถเอาชนะเซี่ยเหยียนมาได้แต่ตัวเขาไม่รู้จะหัวเราะหรือร้องไห้ดีถึงเจ้าจะมีเงินก็ไม่ควรใช้จ่ายแบบนี้ มู่หลิงซ่านเมินใส่ดวงตานั้นอัดแน่นด้วยความดีใจดูเหมือนนางจะรู้สึกดีที่สามารถทำให้เซี่ยเหยียนขายหน้าได้ ทางต้งหลิงมองเหตุการณ์นั้นอดไม่ได้จะยิ้มหากไม่มีใครเสนอราคาได้สูงกว่าสาวน้อยแล้วของชิ้นนี้จะเป็นของนาง ครั้งนี้ไม่มีใครเสนอราคาอีกแล้วหลังจากเห็นว่ามู่หลิงซ่านเพิ่มราคาประมูลทุก2ร้านในแต่ละครั้ง แม้แต่สำนักใหญ่ๆที่นั่งอยู่แถวหน้าสุดยังต้องกลับบ้านไปประเมินความมั่งคั่งของตัวเองอีกครั้ง ในเมื่อไม่มีใครเสนอราคาการประมูลจบลงสินค้าประมูลชิ้นถัดไปถูกนำออกมาท่ามกลางเสียงดังแต่ไม่ค่อยมีใครใส่ใจนะ ดวงตาจำนวนมากจับจ้องไปที่สาวน้อยชุดเขียวแม้แต่สำนักใหญ่ยังต้องเบนสายตาไปมองนางดูเหมือนพวกเขาพยายามจะเดาตัวตนของมู่หลิงซานความสามารถในการเสนอราคายาเฉียนหยวน20 ล้านเม็ด ไม่ใช่สิ่งที่คนธรรมดาจะทำได้งานประมูลดำเนินต่อไปแต่หลังจากที่มู่หลิงซ่านแทรกเข้ามาก่อนหน้าสินค้าประมูลชิ้นต่อมาก็ไม่สามารถให้ราคาได้ถึง20 ล้าน แม้จะมีการเสนอราคาที่น่าพอใจ ทำให้บรรยากาศภายในพื้นที่ประมูลเนี่ยบางตา ทางตงหลิงเองก็จนปัญญาเหมือนกันใครจะคิดว่าล่ะ สาวน้อยคนนี้จะอยู่เหนือความคาดหมายยิ่งกว่านั้นนางยังทำได้เพียงแค่หวังว่าสาวน้อยจะไม่ได้เสนอราคามั่วซั่วไม่อย่างนั้นสำนักวานิชลอยฟ้าต้องปวดเสียนเวียนก้าวแน่ตัวหลินตงเองก็เห็นแก่นน้ำกำเนิดวิญญาณของเขาขึ้นเสนอราคาประมูลรอบถัดไปเหมือนกันซึ่งถูกตีราคา1หยด1ล้านจากถังตงหลิง แต่ราคาสูงสุดอยู่ราว2,500,000ต่อหยดและเมื่อลองคิดแบบนี้จำนวน5หยดก็มีราคา12ล้านยาเฉียนหยวนหรือมากกว่านั้นอีกซึ่งนี่ก็พอซื้อแก่นหินเพลิงภูเขาไฟได้ ตัวหลินตงถอนหายใจอย่างโล่งอก หลังจากแก่นน้ำกำเนิดวิญญาณได้รับการประมูลไป เขาก็นั่งกลับมาที่เก้าอี้อย่างนุ่มนวลและมองการประมูลรอบถัดไปด้วยการสังเกต บรรยากาศในงานประมูลค่อยๆไต่ระดับสูงขึ้น ภายใต้การควบคุมของถังตงหลิง สินค้าประมูลหายากเริ่มปรากฏขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่ออาวุธล้ำฟ้าขั้นปานพิสูจน์ระยะต่ำปรากฏ ความตื่นเต้นก็ฉายในดวงตาของจอมยุทธในลานประมูลนั้น อาวุธล้ำฟ้าเป็นของที่มีเพียงสำนักใหญ่ๆเท่านั้น ถึงจะมีในครอบครอง เป็นสิ่งที่คนธรรมดาไม่อาจมีได้ แม้ต้องการสักชิ้นก็ตาม กระทั่งอาวุธล้ำฟ้าขั้นปานพิสูจน์ยังมีเลย ตัวหลินตงเหลือบมองแท่นประมูล ตอนนี้ถังตงหลิงกำลังถือธนูยาวสีแดงเข้ม อยู่ในมือ ธนูนี้เป็นรูปหงส์ปีกที่แผ่สยายนั้นเป็นตัวคันธนู ความผันผวนร้อนแรงปรากฏราวกับว่าคนคนหนึ่งสามารถยิงเปลวเพลิงออกมาได้ จากการแนะนำของถังตงหลิง ธนูยาวนี้มีชื่อว่าหงฟ้ามารายอากาศ เป็นอาวุธล้ำฟ้าขั้นปานพิสูจน์ระยะต่ำ นับว่ามีประสิทธิภาพพอตัว แน่นอนราคาเนี่ยแพงไม่น้อย ราคาเริ่มต้นอยู่ที่10 ล้าน ชัดว่ามีเพียงสำนักใหญ่ที่สามารถแข่งราคากับอาวุธชิ้นนี้ได้ ดังนั้นคนจำนวนมากจึงพากันส่ายหน้าและผิดหวัง แน่นอนว่าสำนักใหญ่ก็อยากได้ธนูหงฟ้ามาลายอากาศกันหมด การต่อสู้เสนอราคาจึงร้อนระอุยิ่งกว่ามู่หลิงซ่านเสนอเสียอีก และภายในไม่กี่นาที ธนูหงฟ้ามาลายอากาศ ก็มีสำนักใหญ่ที่ชื่อว่าหุบเขาลอยฟ้าได้ไปครอบครองในราคา 27 ล้าน ตัวหลินตงเนี่ยก็ถอนหายใจ เมื่อมองการแข่งขันมาถึงตอนจบ เขารู้สึกสนใจธนูหงฟ้ามารายอากาศ แต่เขารู้ดีว่าตอนนี้ไม่มีกำลังทรัพย์พอจะสู้ สำนักใหญ่ได้แง่ความมั่งคั่ง แม้มู่หลิงซ่านจะร่ำรวยมหาศาล แต่ก็เห็นชัดว่าตัวเขาไม่ต้องการขอให้นางช่วยเสนอราคาเพื่อให้ได้ของมา ต่อไปจะเป็นสินค้าประมูลชิ้นสุดท้ายของเรา บนแท่นประมูลนั้น ทางตงหลิงเผยรอยยิ้มทรงเสน่ห์จากบรรยากาศที่กำลังร้อนระอุนั้น หลังจากคำพูดนางดังขึ้น ตัวหลินตงก็สามารถสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงของสำนักใหญ่ที่นั่งตรงหน้า ท่าทางพวกเขาอยากได้ของชิ้นนี้ ดูจากสถานการณ์คนเหล่านี้คงเตรียมพร้อมมาแล้ว นี่ทำให้เขาอยากรู้ว่า ของอะไรกันที่ดึงดูดความสนใจได้ ของชิ้นต่อไปเป็นวัตถุจากถ้ำแห่งหนึ่ง ลือกันว่าถูกทิ้งไว้โดยจอมยุทธขุมพลังหลุนหุยข้าเชื่อว่าทุกคนคงรู้ดีถึงราคาค่างวดอย่างชัดเจน เสียงถังตงหลิงเนี่ยเพิ่มขึ้นถึงระดับที่ดัง ขณะบรรยากาศในลานประมูลเนี่ยปะทุขึ้น เสียงอื้ออึงราวกับคลื่นยักษ์ พร้อมกับคนจำนวนนับไม่ถ้วน เริ่มลุกขึ้นยืน พร้อมกับความอยากได้ ถังตงหลิงไม่ประหลาดใจเลยกับสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น นางกำมือทีหนึ่ง แสงสีเงินก็ปรากฏหอคอยสีเงินขนาดเท่าฝ่ามือ คลื่นโบราณที่รุนแรงและดุดันแผ่ออกมาตอนที่หอคอยสีเงินเผยตัว ดวงตาหลินตงจับจ้องหอคอยสีเงินนั้นในมือถังตงหลิง ต่อมาเขารู้สึกว่าตาประทับเทวลิขิตกลืนกินในร่างเนี่ยเกิดการสั่นไหวอย่างบ้าคลั่ง ขณะเดียวกันรู้สึกได้ถึงเสี้ยวพลังอันเป็นเอกลักษณ์แผ่ออกมาจากหอคอยสีเงิน คลื่นพลังนี้ดูราวกับมีต้นตอเดียวกับตาประทับเทวลิขิตกลืนกินนั่น ดวงตาหลินตงเนี่ยหดเท่ารูเข็มร่างที่นั่งอยู่บนเก้าอี้สั่น นี่คือคลื่นพลังของตาประทับเทวลิขิตอัศนีเสียงของเหยียนดังขึ้นซึ่งมาพร้อมกับความตกตะลึงที่ปิดไม่มิด ในที่สุดพวกเขาก็สามารถหาเบาะแสของตาประทับเทวลิขิตอัศนีได้แล้วโอเคเจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ